สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Lovetaurant โฉมใหม่นะคะ แล้ววันนี้นะคะแขกรับเชิญของออมนะคะ เป็นพระเอกหนุ่มรูปหล่อน่ารักที่สุดเลยนะคะ ขอต้อนรับคุณอ้นสราวุธค่ะ
สวัสดีครับ
ทางนี้ทางนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Ladies and gentlemen, welcome to the English world. Let's play with me. I will show you for you what I'm crazy, right?
เห็นไหมรูปหล่อจริงๆด้วย อ้ายให้
ขโมยมา
เหรอ
<laughs> อ่ะ
ขโมยมาจากต้นนี้นะสิใช่ใช่ลูกหล่อจัดนะคะ
ของตุ๊กตาจัดใช่ไหมได้ยินข่าวมา สบายดีไหมครับ
สบายดีขอบคุณนะคะ
ครับผม
ก็สบายดีตอนนี้ละครของเรากำลังจะ on air
ใช่ร้านเล่นด้วยกันนะครับแต่ว่าเหมือนไม่ได้เล่นด้วยกัน
ใช่ สู่ฝันนิรันดร
เพราะว่าใช่เพราะเราคนละ part เป็นอดีต เป็นปัจจุบัน
นี่เป็นปัจจุบันแต่ก็ได้เข้าไปในอดีตตอนสุดท้าย น่าสงสารมาก
<laughs> เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับคอยดูแล้วกัน
แต่สนุกแน่นอนอะ
ครับผม วันนี้ผมทำอะไรบ้างครับ
เอามาเสิร์ฟ
อ๋อเกียร์ที่เปิดไม่มีเหรอ
ไวตามิลมี
บรรยากาศรายการดูสบายมากเลยนะครับ
น่ารักมา
เป็นบ้านใหม่ใช่ไหม
เปิดให้มา
ขอบคุณมากผมเปิดให้ดีกว่าคุณไม่มีแรงหรอก
จริงเหรอ วันนี้เราจะทำบะหมี่
อือฮึ
หมู อบ
โอเค
ธัญพืชสีดำ ถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าร่างกายแข็งแรงทำให้เราทำงานได้เต็มที่
ออมรู้ไหมว่าอ้นชอบกิน
เราจะมิ้วเหรอ
นมถั่วเหลืองอยู่แล้วมากๆเลยแต่ว่าจะได้กินอาทิตย์ละแค่วันเดียวคือตอนที่ถ่ายเทวดาสาธุกินแล้วดีนะสดชื่น
แต่กินแล้วทำให้สุขภาพมันไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะดีผิวสวย
ผิวหน้าดีเห็นไหมเนี่ยดูเหมือน18ตลอดเลย
จริงๆ เข้าวงการมา ตอนตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เข้าวงการมาตั้งแต่ประมาณปี
เข้าวงการมายังไงอ่ะ
3อ่ะก็ถ่ายละครฉลุยแล้วพอตอนละครออกอากาศก็ ไปฝึกสอนอยู่เป็นครู
อะ
สอนเด็กม .4 อ่า
จริงเหรอ คือสอนอะไรอ่ะ
สอนวิชาคอมพิวเตอร์สารสนเทศ แล้วระหว่างที่สอนเด็กๆอยู่เนี่ยก็ละครออกอากาศเด็กๆก็แซวแบบอาจารย์นู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบ
จ้ะ แน่
ทำให้คนเริ่มรู้จักจริงๆจังๆแล้วก็ถือว่าทำงานมากขึ้น
ก็อาจารย์หล่อซะขนาดเนี้ยเด็กๆก็ต้องแบบว่านะกรี๊ดกราดนิดนึง
ก็ ช่วงนั้นห้องคอมพิวเตอร์เขาก็วุ่นวายไปหมดเลยขอโทษด้วย
รู้สึกว่าตอนนั้นพี่แอมชวนเข้ามาเล่นละครปะจ๊ะ
ใช่ครับเป็นเพราะพี่แอมครับพี่ๆที่รู้จักกันเขาก็ อ้นว่างบ้างในปิดเทอมไม่ทำอะไรมันเป็นตัวประกอบเดินเล่นไหมแล้วก็แบบ
ตัวประกอบ
ใช่ใช่
จริงเหรอ
อ้นก็แบบโอเคได้ครับพี่ก็มาให้ดาราเขาเล่นกันไปเราก็อยู่ด้านหลังนะครับแบบ
เออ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 แต่เห็นหน้ามา
เห็นไกลๆเห็นแล้วมีบทพูดอันนึงด้วยนะพูดประโยคเดียวฮะจริงเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็แม่ ว่า
<laughs> ได้ค่าตัว250 บาทครับ
โอ้จริงเหรอ
ครับผมสนุกดีแต่ทำอยู่ครึ่งวันนะพี่แอมกับทีมงานเขาเห็นก็เลยแบบตอนพักกลางวันก็น้องมานี่สิ แล้วก็สนใจเป็นดาราไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ให้นามบัตรใช่
อ่า เขาพูดเลยเออเออเออ
เราก็เห็นว่าเขาคงไม่หลอกเราหรอกเพราะว่าอยู่ในกองถ่าย
เออเออใช่ใช่
ก็ไป test ที่ broadcast แล้วก็ได้ครับ
เลิศเลยล่ะ แล้วจริงๆแล้วในวงการบันเทิงนี่คือทำมาหมดทุกอย่างหรือยังอ่ะ
ไม่หมดนะให้ทายมีอยู่อย่างหนึ่งที่คนจะไม่เคยเห็นผมเลย
ร้องเพลง
ทำแล้วคือพอผมเล่นละครฉลุยเป็นร็อกใช่ไหมก็ออกอัลบั้มร็อกด้วยแกรมมี่ทำให้
จ้ะ อ๋อเหรอเออเออจำได้ละ
แต่ว่าที่คุณจะไม่เคยเห็นผมเลยคือมิวสิกวิดีโอ ผมไม่เคยเล่นมิวสิกวิดีโอ
เออไม่เคยเล่นเพราะอะไรไม่รับเองหรือว่าไง
ก็ เขาแบบบางทีติดต่อมาแล้วเราก็ไม่ว่างบ้างหรือบางทีก็
คิวไม่ได้
คือไม่ได้บ้างแล้วก็บางทีเราก็แบบเวลาต้องทำงานใช่ไหมเราก็อยากเล่นนะแต่ว่าเราก็อยากเลือกเพลงนิดนึงอะดูหน่อยว่าอยากเล่นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เข้าวงการแบบ มาก็คือทำเหมือนเกือบหมดแล้วล่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่จริงๆแล้วก็ทำมาเกือบหมดแล้วครับเล่นละคร ออกหนังสือ Pocket Book 2เล่มนะครับแล้วก็
เออ
เล่นเวทีแล้ว ทำรายการวิทยุด้วยเพราะว่าเคยเป็นดีเจที่เอไทม์
อืม อ๋อจริงเหรอ
ครับผม
เราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
ทำอยู่ประมาณเกือบ3 ปีครับแล้ว
แล้วไม่ทำแล้วอ่ะ
ก็รู้สึกว่ามันต้องตื่นแต่เช้ามากเลยเพื่อทำรายการ 2 ชั่วโมงแล้วต้องถ่ายละครต่อผมไม่ไหวครับ
อ๋อตอนเช้า อ๋ออ๋อหนึ่ง
แต่ก็รู้สึกขอบคุณพี่ชอตกับพี่ๆที่เอไทม์ที่ให้โอกาสเราครับ
อ่านี่ใส่ไวตามิลด้วยนะ
ใส่ได้เหรอ
ได้หมักไว้นิดหนึ่งจะได้
ว้าวจริงเหรอ
จริง ปกติแล้วคืออ้นเนี่ยเห็นที่ผ่านมาที่ข่าวออกเยอะๆคือตอนนั้นเป็นช่วงสึนามิเนาะ
ใช่ครับที่คนจะแบบโว้อ้นตายอยู่ที่ไหน
เอ้ยไม่ขนาดนั้น
<laughs> จริงๆจริงๆในข่าวคืออ้นรู้นะคืออ้นติดต่อใครไม่ได้แต่อ้นรู้ว่าอ้นมีข่าวว่าอ้นไปตายอยู่ตามเกาะต่างๆ
จริงเหรอ
อืม ก็โอเคก็แบบติดต่อใครไม่ได้จนแบบพอมันทุกคนติดต่อเราได้หมดแล้วเนี่ยเราก็คือผมไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนกับ มันมากเท่าไหร่ครับแค่ว่าโอเคก็รอดมาได้แล้วยังบอกที่บ้านเลยว่าเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวต่อนะจะไปอยู่เกาะต่อ
อืม
<laughs> ตอนนั้นคือยังคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยฮะแต่ปรากฏว่าโอ้โหพอดูข่าวทีวีแล้วต่างประเทศเขาเป็นกันเยอะมาก
อ๋อ โอ้โห
ก็เลยเฮ้ยนี่มันเรื่องใหญ่แล้ว
ใหญ่มากนะอ้น
ก็เลยแบบเข้าใจแล้วก็เลยกลับบ้านแพลนเสียเลย
แล้วมีธุรกิจอื่นที่เราอยากจะทำอีกไหมอ่ะ
ความจริงเนี่ยผมเคยคุยกับพี่ดุ๊กนะครับจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบแต่งบ้านนะครับ
จ้ะ
ยังเล็งๆอยู่จะช่วยอ๋อมแต่งอะไรได้บ้างไหมเนี่ยเพราะว่านี่เห็นเป็นบ้านใหม่ใช่ไหม
เออเออช่วยช่วยหน่อย อ๋อใช่เพิ่งยังไม่เสร็จดีเลยอ่ะ
คือผม คิดว่านะอันนี้ถ้าเกิดออกมาเป็นไม้ฉากขึ้นมานะครับติด
แล้วก็ติด
แล้วก็ติดวอลเปเปอร์ก็ได้ถ้าไม่อยาก paint
อ๋อเออ
มันก็จะดูแบบมันมีแบบมีมิติขึ้นแล้วเป็นต้นไม้โค้งขึ้นมาจะได้กันสายตาและกันเสียงได้ด้วย
มีอะไร เออ นี่
แต่ก็คุยพี่ดุ๊กว่าแบบวันไหนว่างๆอาจจะไปขอเรียนรู้นิดหน่อย
ชอบใช่ไหม
อยากทำแบบ
นี่บ้านก็สวยมากเลยนะพี่ดูเขาจัดให้อ่ะ
<laughs> คุยกันแล้วก็พี่ดุ๊กช่วยทำพี่ดุ๊กครับผมคิดว่าต้องให้พี่ช่วยแล้วล่ะครับเพราะว่าไอเดียผมนี่มันผมไม่สามารถทำได้คนเดียวแล้วมันต้องอยู่จริงแล้วไงเป็นบ้านที่เราแบบ
ไอเดียผมมันเจิดมากเลยใช่ไหม โหยแล้วทำงานเวลาเยอะขนาดนี้แบบมีเวลาพักผ่อนเหรอ
ต้องอ้นคุยกับผู้จัดการอ๋อมเพราะว่าตอนนี้อ้นเคยผ่านการทำงาน7 วันมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆครับ
ไม่ไหวเลยเนาะ
มันก็ทำได้นะเราไม่ได้เราก็แข็งแรงแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้งานที่ดีอ่ะเพราะว่าการเป็นทำงานตรงนี้มันต้องให้สมาธิแล้วก็
อ๋อ
ทำด้วยอารมณ์มันต้องทำด้วยความรู้สึกดี happy มากๆแล้วต้องนำเสนอหน้าตาที่มีความสุขอ่ะ
อืมอืม
ถ้าเกิดเราโทรมเรามากๆเราไม่ไหวอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะรับงานให้พอสมควรแล้วก็มีเวลาให้ออกกำลังกายด้วย
อืมอืม
อย่างน้อยอาทิตย์ละ2-3 ครั้งต้องไปออกกำลังกายแล้วก็นอนพยายามนอน
พยายามนอนเยอะ
ใช่แต่ผมโชคดีผมเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำผลไม้ชอบกินผัก
ๆอ๋อ
ก็เลยดูแลตัวเองตรงด้านตรงนี้ไป
นี่ไงก็ดีตรงนี้แหละ ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กใหม่เกิดมาเยอะมากเลยเราก็ต้องดูดีตลอดเวลา
ผมรู้ไหมผมเคยคิดเรื่องนี้นะครับสมมติว่าอยู่เป็นดาราใหม่กันเข้ามาใช่ไหมหรือว่าใครก็ตามเนี่ยพอเริ่มเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตเต็มที่มากเลยกินข้าวกินเหล้าสูบบุหรี่อัดมันเข้าไปเต็มที่ตอนนั้นมันไม่มีผลเพราะว่าร่างกายยังแข็งแรงและ fresh มากแต่เวลาผ่านไปเนี่ยทุกอย่างมันส่งผลแล้วหน้าคุณจะแก่กว่าความเป็นจริงซึ่งผมลองมารู้สึกตอนนี้ว่าผมขอบคุณตัวเองมากเลยที่ผม
ใช่ ไปแล้วมาแล้ว ที่ไม่ทำใช่ไหม
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ออกกำลังกายแล้วพอ เห็นไหมพอมาถึงจุดห่นึ่งมันก็แบบส่งผลนะว่าการดูแลตัวเองมาตั้งนานแล้วมันทำให้เราดูดีในอายุที่แบบเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
แน
แล้วไปคิดเมนูนี้มาจากไหนอะคิดเองมาหรือได้ยินเราหรือว่าลองดู
มีคนสอนอันเนี้ย
โอ้
ถ้าใส่
เฮ้ยแต่ผมไม่เคยลองทำเลยนะไวตามิลกับอาหารเนี่ย
ลองดิเพราะว่ามันเป็นสุขภาพ
วันหลังทำไก่หมักไวตามิลดีกว่า
เอ้ยลองทำมันนุ่มเลยนะ
ได้ แต่ไก่หมักเบียร์อร่อยนะมันจะมีแบบนุ่มๆแล้วจะมีรสเบียร์นิดๆอร่อย
เหรอ โอเคตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอลวกเส้นอันนี้ก็อุ่นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะนุ่มอร่อยเลยแหละแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปทานกันหิวไหม
ครับผม อือ ครับผม เนี่ยเป็นน้ำลายทั้งหนา
กินน้ำลายแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ครับผม
La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs.